มา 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 มาเร็ว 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 ตะวัน เร็ว เร็ว มา มาเร็ว เร็ว ไป ตะวัน ตะวันเอ้ย มา มา เริ่มเหนื่อย ไป เร็ว ไป เริ่มเหนื่อย เร็ว มา มา เดินมา แมวเดินมา
อุ๊ย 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 ลูกเจ็บ เหนื่อยใช่ไหม เอาแม่อุ้มแบบ แม่อุ้ม
เดี๋ยวก็เดินมาเองแหละ มาเร็ว เร็ว เร็ว มา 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 โอ้ย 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 อะไร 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 เดี๋ยวจะกินแต่น้ำอ่ะ มันหิวน้ำเปล่าวะ หิวน้ำลูก มา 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 พ่อมีน้ำให้กิน กินนี่ น้ำนี่ไม่ได้ เอามาแล้ว หิวน้ำ กินน้ำเลย เล่นมาก
เอา
เอา จะยำทำไม เอา ดู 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 เอา เฮ้ย
ล้างขา
เอา จะอาบน้ำเหรอลูก จะอาบน้ำเหรอ โอ้ จะอาบน้ำก็ไม่บอก เดี๋ยว เดี๋ยวจัดให้ เย็นนี้จัดให้ ฮะ จะอาบน้ำ จะอาบน้ำก็ไม่บอกเนาะ เออ จะอาบน้ำก็ไม่บอก โอ้ จัดให้ จัดให้ โอ้ ร้อนเหรอ พาเดินไปนู่นสุดนู่น ไม่ร้อนได้ไงอะ
ก็เหนื่อยสิ อยู่
เดี๋ยวไปหาไปเล่นด้วย จะคิด โอ้ย หอบ หอบ ยินนะ เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอะ อะไรอะไรเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเอ๊ะเป็นไรโอ้ยหิวน้ำหิวน้ำตะวันหิวน้ำว่ะ เอ้ยตะวันหิวน้ำเว้ยตะวันหิวน้ำตะวันหิว เออตะวันหิวน้ำนี่เราหิวน้ำจะลงเฟซบุ๊กตะวันหิวน้ำตะวันหิวน้ำโอ้อาบน้ำละโอ้ยจะอาบน้ำแล้วจะกินน้ำเนี่ยลูก นะจะอาบน้ำจะกินน้ำพี่ว่าพ่อว่ามึงจะอาบน้ำมากกว่ามั้งดูเดี๋ยวเลอะไปแล้วน่ะเอาเริ่มเลอะแล้วชอบ เอาเริ่มแล้วเริ่มแล้วเลอะเดี๋ยวต้องอาบน้ำ ก่อนเข้าบ้านต้องเช็ดเนื้อเช็ดตัวหน่อยนะเนี่ย อ้าวแล้วไง กัดละ อ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไรนั่นชอบจริงๆไอ้ที่เลอะๆเนี่ย ฮะอ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไร อ่ะคืออะไร <laughs> นอนนอนนอนโอ้ยนอนนอนนอนโอ้ยนอนนอนนอนเออนอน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  นอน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 
อื้อหือ
เอากัดเข้าไปกัดเข้าไป กัดเข้าไป